โอ้ยบ่
ฮะ <laughs> เป็นหยัง
ไม่เล่นนะ
<laughs>
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมนะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้เฮาก็สิไปจอบเมืองลุงบุญเพิ่นเฮ็ดอีหยังอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวโชว์สีมืออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ด เมนูหยังเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเฮาไปเมืองกันเลยเนาะโดยไปเลยพี่น้องเอ้ย เต้นเต้นเต้น จ๊ะเอ๋
เอา
อย่างนี้คือหน้ารูปไหนเหี่ยวอยู่นะ
หายใจ คอน เอา สบายดีพี่น้องเนาะ ปิ้งเฮ็ด
เอาไปวัดจี้เอาเลยนะพี่น้องเอ้ย
ปิ้งเฮ็ดตำพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยบ่สบาย จ่อยเจ็บท้องเฮ็ดกินเองมื้อนี้
โดย เฮ็ดกินเองก็อยากก็เฮ็ดกินเองเนาะ
กินเองพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแล้วอยู่อีหยังกันมื้อนี้หาก็ได้ครึ่งหนึงน่ะ แต่ว่า กินไม่ไม่กิน
กินสิเบิดเครื่องหนึงนะมั้งป้าจ่อยวะ
บ่ครึ่งหนึงก่อน โอ้แซ่บ ลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมหนาวอีกแล้ว
นกเก่ากำเริบพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ได้
ปาก ปากแตกอีกแล้ว มันลมในน้ำซุกนะเฮ็ดกะ
โดย
ลมพัดไป
ตังวิจะคือบ่นางลงบน
ยังบ่สุก พี่กับท่านได้จี้นะ
พันจีบ่ ป้าจ่อยห้อยเพิ่นกันพี่น้อง
ห้อยแล้วห้อยเรียบร้อยแล้ว
ห้อยแล้วบ่
ห้อยแล้ว ลมเย็นแห้งอีกเลยพี่น้องเลย ลอง หนาวร้อนมื้อเดียว กลับมาเย็นอีกแล้ว หนาว หนาวที่อยู่ใกล้กองไฟแค่ไหน ผิงไฟไปน้ำย่างไปน้ำ
ได้ลงบุญเจ้าเอาโคกได้ตัง
โคกจักอยู่ใช่
โคกไม่เจ้าหายลงบุญ เจ้าป้าเป็นแท้โคกไม่นะ
บ่เห็นเลย
โอ้คุณน่ะเจ้าไปกวกหอยเดือ
โอ้หมักหอยบ่ เบิ่งก่อน โอ้เมนูเด็ดแท้นี่
บ่ได้ตายว่าลุงบุญหอยจ้ะ
บ่ เยี่ยมดู
ได้หอยยังไม่ตาย
นี่ เอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่ง
โอ้ย
ซ่าแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไฟมัน ลมมันก็เลยอยากซ่าแน่ ครับ ซื้อหลายมื้อนะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดกิน จีแล้วนั่นเนาะ
เจ้าก็เอาเฮ็ดออกก่อนกว่า
อืม จีก่อนบ่เอาเฮ็ดน้ำลังบ่ จีตัวนี้ก่อนเนาะต้องตำก่อน จีตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
มันสุกแล้วบ่
ยังยังยังอีกจักหน่อย
กระดังหอม
อีกจักหน่อย จีหอมก่อน จีหอมแดง
ใส่บ่ทานบ่ดีอะเนาะ
พอดีแล้ว
ถ้าแพ้ไฟแห้งกว่าดีมันสิ
มันใหม่
ไหม้พี่น้องเลย ไฟอ่อนซำนี้ยังสิแห้ง หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหากะฮ้อนสองมื้อ ปั๊บไปปั๊บมาอยู่อากาศก็ได้
โอ้ อืม
เอาจับไฟบ่ลุงบุญ
ฮ้อนมันฮ้อน
นี่นะเอานี่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ละ มันจะข้างจะได้บ่ สิบ่
หนาวลมพัดตูด
หนาว <laughs> ไปจ่อยไปเจ็บท้องพี่น้องไปหาหมอเมื่อวานไปแต่เช้าๆยังเจ็บอยู่บ่มื้อนี้กะ
เจ็บเจ็บอยู่ ก็เจ็บพอพออดไล่นะเมื่อวานนี้อดบ่ได้พี่น้อง แบบคือไฟใหม่สัตว์ไฟใหม่ข้างหลังเฮานี่นะบุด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  บาดดีขึ้นแล้วก็ พอเฮาเฮ็ดหนักมันก็เจ็บพี่น้องเอ้ย โรคอันนี้นะ บ่ได้ว่ากินพิษกินหยังเนาะ ป้าจ่อยก็บ่ได้กินเผ็ดบ่ได้กินเค็มบ่ได้กินนั่นแต่ดนนะนะ ลงปลาแหลกก็บ่ได้กินเลย ป้าจ่อยไปยกตะกร้าผ้าตากไปชื่อพี่น้องเลยซักผ้านวมยังไงนะ มันก็นักเติบอยู่ เลยเจ็บกำเริบขึ้นอีกพี่น้องเลย แรกป้าจ่อยกินฮักไหม้ก็ว่าดีอยู่พี่น้องเลย พอเฮาไปยกของหนักแต่มันจะคล้ายว่ามันเป็นแผลอยู่แล้วบอกด้วยว่าในอะไรนะ จะได้กินง่ายอยู่ว่าลุงบุญ
ไฟมันนั่น
ได้กินง่ายอยู่บ่ลุงบุญ เลย
มาพี่น้อง
ลงมือเลยพี่น้องเอ้ย
ลงมือก่อนบัดนี้ลนเลย ไปปิ้ง
<laughs> เพื่อปิ้งชุกเนาะ
ปิ้งชุบ พักกัน ได้แล้วโอ้จนใหม่บัดนี้
<laughs> ย่างผักบัวนะ
<laughs> มา ขอตำมันนี่ก่อน นี่ ปิ้งนี่ เนาะ
อ้าวหลานไส้กับมาผ่านนี่
หืม
สบายดี
กู
เอ้า
โดย
ตามมาอย่างนี้บาท
<laughs>
ตามเพชร การที่ตามเพชรเพิ่นว่า คือถ่าย ตามเป็นบ่ ฮะ อยากฝึกบ่
ปิดประตูให้ป้าหน่อยลูก
ดุ้งดำตอนน่ะ
ฮะ
ใช่อย่างแน่ติ
มาพี่ชอนตาม
อยากช้อนมื้อนั้นป้าช้อนตำบักหุ่งมื้อนี้ลุงช้อนตำเฮ็ดป่ะดิ
เอา
<laughs>
ทำไม่หรอ
ตามมาแล้วเอา
เบิ่งพริกเข้าตาเด้อ
ตามแห้งแน่
เงินพวกแตก
เออคือแน่บ่แตกคกไหม
พวกไม่วะเนี่ย
ถูกไหม
โดย
ตามตามตาม ตามมันละเอียดละเอียด
ตามตาม
มันสีเพชรนี่บ่ปีกเนาะ
เฮ็ดเอาพริกแดงแดง มันมื่นบ่ลุงบุญ
หมื่น
มันใกล้ๆเนาะ
อืมทำเชียบ
แซ่บบ่
แต่เชียบแหละ
เป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บกับตัวตำเองมัน ตำแห้งๆกันนะนี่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 
<laughs> แห้งอีกหน่อยก็แห้งดุ้งมันบ่ซ้ำกันเนาะเอ้าก็เล่นก็ร้อนอะไรลูก
นี่ปะเนี่ยนี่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 
กระเด็นกระเด็น
นี่นี่ตำแบบนี้
กระเด็น นั่นลูกนั่นเรานั่นกันเนาะ
อ่า เดี๋ยวเอาเบิ้งเอาเฮ็ดใส่ก่อน
หอมหอมนิดแหละ
หอมเฮ็ดละ
หอมเฮ็ดละ
มา เฮ็ดลง ปั๊บ
ปั๊บ
ตัวนั้นไหมค่ะ
นี่กับไทย
ปิ้งกินหมดตัวนั้น
ชิมมาเอา
บ่
มันห่อนนะ
บ่
<laughs> ชุกกันเนาะ เอาตามมาเนี่ย
ไอ้เรื่องตำเผ็ดนะ
ตามมาแล้วเดี๋ยวเสียปรุงนี่
เดี๋ยวลุงเอาเกลือเป็นนัวมาใส่
เป็นนัวเนาะ
แม่น
เดี๋ยวหามันสุกก่อน
หอมได้เลย
หอมบ่
หอมบ่
ลุงเอาออกนะกว่ากระแตงนี่ลุง
ปลาแดก
เพิ่นว่าแว่งให้เฮาแน่เลยเพิ่นว่า
จะดักจะดัก
กินน้ำกันเลยนะ
โอ้
มันหมื่นบ่
มือ
คือหมื่นอ่ะ
บ่แม่นคกอันนั้นละ
เอาเจ้า เออ
เป็นน้ำสากก็เนาะสากหมื่นบ่
ใส่เป็นนัวแล้วน้องจะทิด
เอาเลยครับ
หนาวบ่ลูก จับคกจับคกยันคกลอยบ่ <laughs> ยันยันลอยคือไข่บ่
เบิ่ง เห็นบ่ไข่ลอย
เจ้าเมืองแล้วบ่ เมืองแล้วบ่คลิปป่านะลุงเห็ดไข่แตกจ้ะ
เดี๋ยวลุงจะตามไปซิมได้ว่าแซ่บบ่แซ่บ ชิมมึงดู
ใส่ท่านน่ะใส่ยัง
<laughs>
<laughs> ท่านน่ะใส่ยังไงร้านจิ้มคักแล้วลุงกะ สิว่าลุงเห็ดกินบ่แซ่บแล้ว
ตำมันละเอียดก่อนเนาะจังใช้เนาะ มัน
โอ้ย
ผลิต
พอดีเลย
เอาเป็นนัวใส่เลยบัดนี้อย่างนัวค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดเมนูเด็ดให้กิน ของดี อาหารป่า
เดี๋ยว
กำลัง
น้องจะจิตหู้ว่าคืออหยัง เอ้ามากับตำขากล้องปะ
มา
ปจ่อยนะ
หึ
ปจ่อยมัน นัวบอก
<laughs>
ตกใจวะ
เกลือได้นี่
แม่นบ่เป็นนัว
แม่น
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ยบ่
ฮะ <laughs> เป็นหยัง
ไม่ต้นนะ
<laughs> มันก็บ่นัวแล้วนี่ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
จะได้ไปเที่ยวบายนะ
แซ่บหลายนี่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 
โอ้ย
<laughs>
ตายไปกัดกินได้
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็นัว
แต่มึงเนื้อประเดะเป็นใจนะ โอ้โห
นี่ใส่นี่ ไปเบิ่ง
โอ้ผมโดนแน่ดิ
ผมโดนนะ <laughs> หลานเนี่ยผมโดน เอาลุงอะ ลุง
อืม
เอาบวงคน
อ่า
สองคนกับหลาน
อืม
สีเมืองบาท
น้ำน้ำน้ำลายเหย
น้ำลายเหยอะไร
น้ำลายเหยใส่เครื่องสิ
คนเข้ากันก่อน
ก็ชิมน้ำไหล
ซิมน้ำกันหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเมาดิ
อืม
เมา ตาเดียว
เอาชิมมึง
ชิมนะแม่
ชิมกัน
เจ้าก่อน อืมแค่
เป็นไง
ถามดู
เป็นได้ลุงกับหลาน แซ่บอยู่บ่
จับบ่
แซ่บไหม
จับบ่
เจ้าเนี่ย
หืม จับป่ะ จับบ่เนาะ จับหน้าวะ
โอ้ ตามเพชรใส่มะนาว อ่ะลุง
ให้มันละมักสมเนาะ บ่มักบ่
อ่ะใส่
พอดีบ่พอดีบ่คำพอดีเอาออกนะ
ถามเจ้าเอ้ย
ขาดยังขาดยัง
ขาดยังปะมาชิมไหม
ให้ป้ามาซิมป้าไม่ได้กินเพชรนะ ซิมโดนเจ้าสองคนนะ
ใช่บ่
ขาดยังเจ้าอ่ะมันบ่นัวบ่หรือมันบ่อย่างไร
ถามลุงดู
อืม
อ๋อที่หมูเป็น
<laughs> ยิ้มมาเป็นกินเอากินเอา
<laughs> เจ้าคิดว่าอะไรเจ้าคิดว่ามันสิกินได้หรอบ่
นัวอยู่บ่ หืม
บ่นัว
ขาดยัง
ขาดเป็นนัวบ่
<laughs> บ่ยักนัวบ่เนี่ยบ่ยักแคบบ่
ไม่จัก
บ่ยัก
มันจะกินอีกกินอีก
กินอีกซั่น
ตักกินอีกมันจ้ะฮะ
เจ้าอีก
นะ ให้เอากินอีกอ่ะ
ลองมึง
ถามลุงดิ
อืม นัวแล้ว
อืมแล้ว
แซ่บ
บอกชื่อเนี่ย
แซ่บ
ว่าไว้ชื่อว่า อย่านุ่งเสียใจบ่
อืม
ขาดยังขาดมันมันบ่เค็มบ่ถ้ามันบ่เค็มก็ใส่น้ำปลา
ใส่ยังมัน
บ่นัวก็ใส่ใส่เป็นนัว
รู้
อืม
ใส่เป็นนัวอีกก็ได้
น้ำปลาหน่อยนึง
เอสเอสเอสแต่ยังว่าได้อ่าหน่อยนึงป้อหน่อยนึง
พอ หน่อยนึง
หน่อยหนึ่งดิ
ผงนัวน้ำเนาะ ผงนัวน้ำ ต้องผงนัวน้ำหน่อยนึง มันขาดอยู่
บัดนี้บัดนี้สิเยี่ยมโลดแล้วบัดนี้
วันนี้สิเยี่ยมเลยบัด
เออ เออ
อ่ะ
ตับ
โยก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 
ยวกรถลูกหลานยวกเลย
อืมโยกนี่นี่นี่ นี่
โอ้
เบิ่งลุงบุญเฮ็ดสิบ่ได้กินนะ <laughs> จะไปน้อยทำดานอยากกินนะ
อืม
เนี่ยบ่ได้กิน ลุงเฮ็ดนะ
เรียบร้อยเอา ถ้วยมาให้
นั่นแหละแต่ตักเชนี่รถนี่นะ
แค่นี้เลยบ่
ทานนี่
ตักเลยเหรอ
เดี๋ยวไปใส่ถ้วยบ่ เบิ่ง ป้าถ้วยให้
จานบ่จานก็ได้ มา แต่ว่ามัน บ่ค่อยเผ็ด พริกบ่เผ็ด
อืมใช่
แซ่บหรือว่าบ่นี่ แซ่บหรือว่าบ่นี่คักบ่นี่
พริก พริกมันแดงอยู่แต่ว่าบ่เผ็ด
บุ
ฮะ
บุ
ตำมักพริกใส่อีกบ่
บูอีกแล้ว บ่ได้พอแล้วนะ
ฮะ
เพชร
เผ็ดบ่
ใช่ละ
ฮะ
ตอนนี้ชิมกันไป
อ๊บ นี่พี่น้องเอ้ยแล้วเลย
จับมันก่อนนะ
อันนี้บ่ได้กินด้วย
จับไปก่อน โอ้คักคัก
<laughs> หลานยังบ่ได้กินจับเป็นก่อน <laughs> ลุงเคยเฮ็ดผิดพลาดนะนี่
เดี๋ยวนะ
ลุงว่าสิแก้ตัวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยที่ลุงบุญเฮ็ดไข่แตกเนาะ แตกจากลุงบุญยังสิแก้ตัวอยู่พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย มา
ยังสิแก้มืออยู่
เอาไปกินมานี่
กินอยู่จ้ะกินอยู่นี่ก็ได้ลูกอะกินตอนนี้
โอ้ยมันบ่แม่นแนว
กิน ไปเด้อตามน้องสถิตไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ตำเฮ็ด
<laughs> โดย ตามเฮ็ด เอ้ย อึบ อึบ
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
อืม
นั่งเลยลูกอ่ะ อ่ะ
อืมอืม
นั่งลุกแล้วลูกอ่ะ
ทำเนาะ ทำหน่อย
ไปนั่งทั้งนั้นก็จะเห็นหน้าเนี่ยป้าลุงบ่เห็นหน้าซับ เอ้ย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินตำเฮ็ดน้ำ ด้วยกัน
จำเห็ดสีมือไผดุ
มือลุงบุญ
สีมือลุงบุญ
ทำข่าวกันหน่อยเนาะ
เห็ดคำใหญ่ๆรถดิลุงบุญ
แซ่บ
เออ น้องจีแซ่บเลยเนาะ กินเนาะ ชิ้นลอย ชิ้นแห้งเนาะ
อืมพักนั่นบ่ได้มา
ลุง
ลุงหมักบ่
ลุงบุญเอามา ก็ก็ต้องหมักหมักแล้ว จ่อยเห็นในตู้เย็นเลยเอามาหนึ่ง เอามาหนึ่งกิน เนาะ ลองมันบูดพี่น้องนะบ่ฮู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือบ่ ลมจัดบูด อืม
อย่างไรอ่ะ
มันบุญว่ายังอ่อนอุ่นมัน ต้มเป็ดอยู่พี่น้องเลย ต้มเป็ดเอามาแต่เพื่อนน้องสาธิต
ไหน
ไงเจ้าต้มเป็ดเมื่อวานเนี่ยเด้อ
ไหนลงไปละ
เออ มันบุญยังอุ่นอยู่
นี่อุ่นที่ยัง
สดสดเย็นแล้วดิ
บ่
อืม
มาหมดละ อืม
อ๋อลุงบุญมาแล้ว
มา พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ต้มเป็ดสะท้อ
<laughs> ฉลองฉลองเงินครัวแล้ว
แม่นบ่
นั่นแล้วเราบอกแล้วนะลืมจำได้แล้ว ต้มเป็ดฉลองเงินครัว
ต้มเป็ดต้มเป็ด
เป็ดสามโตว
กินน้ำกันกินน้ำกันแซ่บป่ะเป็นไง แซ่บป่ะ
งมงมงม
เอาดีนะบ่แซ่บ บ่ตามไปกินนะมื้อน่ะ
หลานจะกลัวแค่ไม่ได้กินป่ะ
อืมก็ แมวกินบ่
แม่แค่บอกกินข้าวข่าวแม่ แล้วเราบอกกิน เราจะมาสระผม
อืมเนาะ
ตั้งแต่เราเกิดแล้ววะยังบ่เคยสระผมในบ้านเพื่อ
จะสะม่วง
แม่เคยสระน้ำม่วง
อืม
แท้
จ่ายแล้วเจ้า
ใช่ ก็ก็บอกแม่ก็บุญหัวหายเอาเงิน
ต้มแห้งดี
ป้าจ่ายให้แล้ว ไอ้ป้าจะจ่ายให้
บ๊ายบายนะ
บอกแม่เติมเลยเจ้าหัวให้แม่ตู้แน่เหรอ
โอ้ยกินได้ฮะ
อืม
กินได้ฮะ
อืม ยังจะ
เขาไปกินได้ฮะเขากินเขาไปเที่ยวแล้ว
แต่ว่าไม่แซ่บได้กินแบบนี้
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
ไม่กินหลายฮะ
ตามเพชรต้องบุญ
มันแซ่บบ่จังอยาก
แล้ว
แซ่บ
เนี่ย
อืม ก็แซ่บไม่กินได้เห็นกินเอง
หนาวแล้ว
ลบ
ลมหนาวเลยพี่น้องเลย น้องอาทิตย์ไม่ได้กินข้าวกับป้ากับลุงแต่โดนๆอะไรพี่น้องเลย เนาะ แต่เกี่ยวข้าวพุ่นจ้ะ
หลายเดือนแล้ว คิดว่าต้มเป็ด
บอกไม่ได้
อืมแซ่บอยู่ ต้มเป็ดกับท้องพี่น้อง
ป้าบอกว่าสดเย็นๆเนาะมันจังคัก
อืม
ยามมันเย็นแห้งเนาะ
มันเหมือนครับ อุ่นวัด
<laughs> อ๋อป้ากินยังสีแดง กินบอก
ขึ้นนะ ถ้ามันจะกินอย่างนั้น จะชิ้นนะ
อืมก็ ครับ
พักคุยด้วย เป็นมาพักนี่ให้ออกมาของลุงบุญ
อืม หนาวแห้งแท้
อ่า
มันเป็นติดกันเนาะ
พอแห้งแล้วนะบุญเดือนสาม หมอน้ำเดือดมาเถอะ
เนาะ
คนเฒ่านั่งจุ่มผ้าห่มจุกจุดแล้ว หนาวฮะ น้องอาทิตย์มักเคยเห็นอยู่บ่หมอน้ำเรื่อง เคยเห็น
บ่ บ่เคยเนาะบ่ค่อย
ตั้ง ตั้งเลยอ่ะ
อยู่วัด
จะบอกแล้ว
อยู่วัดหั่นแหละอยู่ใกล้บอนกินหั่นละ
เกิดบ่ทัน
จะบ้านอยู่หมองอันเพิ่นตัด มัน ต้นโพนไปจ้ะ
อืม
เพิ่นตัดเพิ่นตัดมันแสนเบิด
นั่นละ
ต้นโพฮะ
อยู่วัดมา
ต้นใหญ่นะ
บัดยาวเนี่ย
จัดงานเอาหมอน้ำเรื่องมา มักอยู่ว่าเจ้าบ่ะ
มันตลกปะ
นี่ก็ให้
ป้าก็มาจ้าบอกไม่จะให้
นี่ก็ให้หมดเลย
โอ้ย
เออแบบนั้นแหละ มีแต่อ้อยกับอ้อยเห็นนะ
อะไรยัง
มีแต่อ้อยคือตัวเบานะแล้วก็ให้น้ำเรื่อง ป้าจ่อยก็บ่เคยมึงนะ ให้เงินแต่ ใกล้ๆคือที่เกนะเคยมึงอยู่ในกรุงเทพนะเด็กน้อยๆเนาะ มีคนจัดปีใหม่
อืม
เลย
ตุ๊จีนสินะ <laughs> คนคนใส่ชุดอัน บิ๊บบ๊อบบิ๊บบ๊อบอะไร หมอเรื่องไง แม่นบ่เคย คนละอันบ่
จังบ่จำ
ลิเกต่างหากบ่ ไปจ่อยกับผู้คือกัน <laughs> เคยเห็นแต่ลิเก
ใจ
แต่ประมาณเดียวกับลิเกเนี่ยหมอลำเรื่องอะไร
เออ
เจ้าจัก
อืม
เข้าไปเมืองแล้วใน YouTube แล้ว หมอลำเรื่องมาสิ
เออ
จะเป็นแบบนั้นเลย <laughs> เสียบค่ะบ่ลุง
ครับ
โอเค
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
อิ่มนะ
แต่ละสิอิ่มกันละ
โอ้ตก
ลาบแซ่บ
ตกตกกินข้าวมาแล้ววะ
เพิ่นกินข้าวกับลาบเป็ด
ทำกินข้าวมา อืมอิ่มเหรอ อืม อาบน้ำไปบ่
อาบแล้ว ถาม
เพิ่นเขี่ยวให้แต่ป้าซื้อโทรทัศน์ให้ลุงบุญเลยป้าเอาเงินใส่มาให้ซื้อให้
ได้แล้วฮะ
ป้าป้าจ่อยว่าจะเฝ้าป้าจ่อยได้เงินเดือน YouTube พูนป้าจ่อยซื้อให้ว่ะเพิ่นมาคือเอิงแน่จักยามไหนว่ะจนถ้ามันไล่ว่ะ ตายเพิ่นก่อนๆว่ะอยากไล่เพิ่นว่ะ
หา หาเงินก่อน เอา
อยากได้ไปเมืองนางอันตอนเช้าอะนะอ้อยๆนะ เคยเห็นเบิ่งเพื่อนหมู่ เห็นบ่ อันที่อยากเมืองเฮือนแม่บัวแม่นยังแหละ เมืองเฮือนป้าเมืองโทรทัศน์เลย อยากให้แม่บัวมาไว้
อืม
อยากเมืองโทรทัศน์ อยากให้ป้ามาไว้นะ
เบิ่งโทรทัศน์
แม่
โทรทัศน์ครับประมาณสี่สี่ล้านสี่ล้านห้าล้าน
อ๋อสี่ล้านห้าล้านบัว
แม่น
เงินเดือนเยอะๆเงินเดือนมาจ่อยยังบ่ฮอด
มีเงินก่อน
เก็บจัดยมยังบ่ฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย
มีเงิน
การรถยังพอแล้ว
เดี๋ยวมีเงินกันเด้อ
เลย
รถเอา
คนเอาก่อนลูกแหละ
วัดอาสิบห้ามื้อ
มันบ่ได้สิมามื้อไอ้จักยามไหลจนเท่า
ถ้า ถ้ามีเงินบ่แล้ว
จนเท่าป้าจ่อยไล่เงินเดือนพุ่นแล้ว
วัดเอาหาสิบมื้อ ก็ออก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าสิถามนี่เป็นหยังคืออันจังบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
เป็นพักเสียง
เพิ่นพักเซ็ง
พักเก่ง เก่งจังมือ ฮะ
ฮอดวันที่ยี่สิบห้า
เอาหาเลย
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดน้องบุญมื้อนี้ นี่วันที่สิบเจ็ด
จะหวยออกเอ้า
หมู่บ้านนี่เหรอวะ
วันวันครู
อ๋อหวยบ่ได้ออก
เล่นเฉย
เนี่ยยังอยู่ชื่อโทรทัศน์ให้นี่จำเจ้าบอกถึกนี่
เออ บอกเลย
<laughs> เนี่ยยังเจ้าผ่านยังเมื่อคืนนี่ โอ้โห
ว่า
โอ้โหพี่น้องเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปก่อนเนาะให้ ลุงกินข้าวต่อเนาะโดยป้าจ่อยก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายเนาะที่
แล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเวียก
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมาเมืองคลิปป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาป้าจ่อยเนาะป้าจ่อยก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายเนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะ
เป็นต้น เบิ่งจนจบ สบายดีปะลุง